นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าอันนี้ร้านข้าวห่อไข่นะ แฟนคลับยายพินนะอันเนี้ย เอฟ ซี พอยายพินยายพินสั่งอันนี้ปุ๊บเขาบอกเฮ้ยใช่คนที่ขายต้นไม้ไหม เอฟ ซี ยายพินนะเนี่ย <laughs> ได้ซื้อพริกแล้ว พริกย่างยายพินซื้อแล้ว
กล้วยไม้
เห็นปะ น่ากินมากเลยและอีนี้ร้านตรงข้ามนี่คือร้านห่อไข่เขามาเปิดวันแรกนะน่ากินมาก
กล้วยไม้พวกน้ำจิ้มหายาก
ไข่สองฟองห้าสิบห้าบาทพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ เตาแพงไหมอย่างเงี้ยถ้าเราลงทุนใหม่อะ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยอ๋อพอพอได้เนาะสำหรับคนที่ว่าอยากทำมาหาค้าขายเนาะอุปกรณ์ในบ้านใช้ได้ เดี๋ยวดูนะไข่สองฟองต้องรอกระทะร้อนก่อนนี่จ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าน่ากินมากไข่สองฟองนะซื้อให้ลูกให้หลานได้เลยนะ
เพราะฟองเดียวมันมันห่อไม่มิด
มันเนาะมันบางไปเนาะ
ห่อไม่มิดจ้ะ
เขาซื้อแล้วห่อหนึ่งก็ให้อิ่มจุกๆกันไปเลยอะเนาะ
ใช่จุกๆกันไปเลย
จุกๆกันไปเลย น่ากินมากนะ มีผัดกะเพราแล้วก็มีหมูธรรมดาหมู อีนี้ยายพินเอาหมูธรรมดานะไม่กินเผ็ด
มีมีหมูมีบาโลน่ามีแฮม พี่เอาอะไรอ่ะ
เนี่ยกล่องหนึ่งจะได้ประมาณเนี้ยจ้ะ
อันนี้กะเพราอันนี้แบบเด็ก
เมื่อกี้ได้ยินเสียงข้าวต้มไหมเหรอมีข้าวต้มไหม
อ๋อ แถวนี้มีแต่ของน่ากินอย่างนั้นแหละนั่นร้านหมี่หยก วันนี้ไม่สนใจหมี่หยกแล้วลองของใหม่สักวันหนึ่ง
ค่ะขายให้ก็ได้ค่ะไม่ต้องขาย
เฮ้ยหมี่หยกร้านนี้อร่อยหลานชอบกินไอ้เนี่ยวันนี้ไม่ได้มาเอามานึ่งด้วยไข่ตุ๋น
อ๋อ
ไข่ตุ๋นอร่อยร้านเนี้ยที่ยายพินเคยเอาไปลงครั้งหนึ่ง น่ากินมากห้าสิบบาทมีทุกอย่าง มากันได้เลยนะตลาดบนเมืองอะ
มากันเยอะๆค่ะ
มากันเยอะๆอร่อยจริงอะตอนเย็นอะ ทุกอย่างอร่อยใหม่สดเสมอไม่มีว่าจะมีของค้างหรือว่าเป็น นั่นนะ ให้ดูหัวหมู ทุกอย่างน้ำลายจะไหล
หมูน้ำจิ้มเด็ดอร่อยมาก
น้ำลายจะไหล ใหม่ๆสดๆยิ่งร้านน้ำพริกร้านเนี้ยอะไรอะคนมุงแน่นอย่างแน่นเลย เห็นไหม คนเยอะมากอะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน พริกหนึ่งลูก
สี่สิบ
ใส่ซอสพริกไหมพี่ ไม่ใส่
ใส่ได้ไม่เผ็ดครับ
ใส่ได้ ใส่ซอสพริกไอ้ซอสมะเขือเทศ
พริกไม่เอา
พริกไม่เอาไม่จ้ะร้อยหนึ่งพอไหมสองอย่าง
พอฮะอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ห้าสิบห้า
อันนี้เก้าสิบ เอ้ยอันนี้สี่สิบ อันนี้เก้าสิบห้า
<laughs> มันน่ากินมากเลยนะพริกอะในพริกมันมีอะไรมั่งเนี่ย
มีหมูยัดมีหมูทรงเครื่องครับยัดปรุงปรุงเครื่องอยู่ในนี้
เห็นนะที่เขากินกันนะมันน่าอร่อยมากเลยอันหนึ่งห้าสิบบาทนะที่เขาลงกันใน ติ๊กต็อก อะ โอ้ยอันนี้ยี่สิบบาทไม้หนึ่ง มันกินได้เลยไหมเนี่ย
กินได้เลยฮะ กินได้เลยกินได้เลย ร้อนนะขึ้นขึ้นอันนั้นขึ้นขึ้นเรากินได้เลยฮะ
อืม อันนั้นเพิ่งขึ้น
กินได้เลยครับมีรสชาติอยู่แล้วฮะ
กัด อืม อร่อย ทำไมบอกว่าอร่อยไม่ใส่เครื่อง ก็เพราะว่ายายพินไม่กิน ไม่กินอะไรที่มันรสจัดๆน่ะ ถ้าปรุงรสหน่อยมันต้องอร่อยกว่านี้
ปรุงเนี่ยนี่ปรุง
เออนี่อีถ้ากินกับหมูก็พอดีกินนะ
ใช่
พอดีกินเลย
หมูปรุงรสฮะ
อร่อยมาก ซื้อฝากใครดีไหมเนี่ย อือหือ อร่อยของจริง เปลือกไข่แล้วสุกอืมลืมถ่ายอันนี้เลยหมูเราไข่เรา ถ่ายเลยไม่เป็นไร หมูเน้นเน้นเนื้อเนื้อยืนร้อยอยู่แถวนี้น่ะ หาของกิน
หาของกิน
ฮอทดอกพันไอเนี่ยเบคอนแพงไหม
ยี่สิบบาทครับ
อุ้ยมันก็น่ากินเนาะทำน่ากินมากเลย โอ้ยไส้ย่างก็มี ตกใจ
เป็นไง
เอากลางๆจ้ะ
ได้เดี๋ยวนั่งรอได้เลย
อร่อยจริงอ่ะ รอเห็ดสุกนะแต่ว่าพริกไส้หมูอร่อยจริงเพื่อนๆมากันเลย อื้อหือ
เก็บไหมครับ ได้ครับ